ข่าวดีแชร์ได้
ของดีหนึ่งเดียวในจังหวัดสุโขทัยข้าวเปิ๊บยายเครื่อง ข่าวดีแชร์ได้ในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆพาไปที่สุโขทัยไปยังไงให้ถึงถิ่นถ้าได้กินข้าวเปิ๊บยายเครื่องถือว่ามาถึงแล้วของดีหนึ่งเดียวในจังหวัดสุโขทัยที่คนในพื้นที่เขา confirm เป็นสูตรของยายเครื่องหรือคุณยายคำเครื่องวงสารสินเจ้าของตำรับข้าวเปิ๊บยายเครื่องข้าวเปิ๊บคือสิ่งที่อยู่ก้ำกึ่งกันระหว่างก๋วยเตี๋ยวขนมจีนและก็ปากหม้อค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้จักกันดี
และเมนูของยายก็มีแค่สามอย่างเอง
ก็จะมีข้าวเปิ๊บก๋วยเตี๋ยวแบ
มีพัน
ซึ่งราคาถูกแสนถูกวิธีการทำข้าวเปิ๊บกันพวกพี่ๆแม่ครัวใจดีมากได้ทำให้เราดูทุกขั้นตอนอย่างละเอียดแกตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปใส่เครื่องปรุงใส่หมูแล้วก็ตักน้ำใส่พร้อมเสิร์ฟและนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดโดยเด็ดเมนูนี้คือก๋วยเตี๋ยวแบพอดูดูไปแล้วก็เหมือนเส้นเล็กแห้งแต่มีความเป็นเอกลักษณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวไทย
และ พอ แก กัน ขาด แต่ และเจ้าเมนูนี้คือเจ้าหมี่พัน
ต้องบอกก่อนเลยว่าเมนูนี้เมนูที่หากินที่อื่นไม่ได้จริงถ้าเราไม่ได้มาที่จังหวัดสุโขทัยว่าเป็นเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเขาต้องลองสั่งดูนะ
เป็น จริง เพราะ
ซึ่งเป็นการหยิบเอาภูมิปัญญาและก็อาหารเนี่ยมาพลิกแพลงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆใครสนใจก็ไปชิมกันนะที่บ้านต้นจันทร์ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย